ลองคิดดูซิว่าน้ำปลาทั้ง4ยี่ห้อนี้อะไรจะดีกว่ากัน
คำเตือน รายการนี้เป็นเพียงรายการแนะนำสินค้าไม่ได้มีเจตนาชี้นำผู้บริโภคแต่อย่างใด เพราะเราเชื่อว่าทุกคนมีสมองคิดเองตัดสินใจเองได้ดังนั้นอย่าดราม่ากับรายการนี้เข้าใจตรงกันนะรักนะจูบจูบ
น้ำปลาของแท้และตราหอยหลอด คือคำแทนทุกๆอย่างที่ฉันนั้นมีให้ น้ำปลาของแท้มีจริงบ้างไหม
รายการผู้บริโภค
ฉันนั้นอยากจะให้เธอได้รู้ น้ำปลาของแท้ที่แปลว่า I love you
สวัสดีครับพบกับรายการผู้บริโภคทุกวันศุกร์เวลา 6 โมงเย็นนะครับและติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Facebook ของเราและกด Subscribe ที่มุมขวาด้านล่างเพื่อไม่พลาดรายการผู้บริโภคและรายการอื่นๆในช่อง Gutumdai ด้วยนะครับและผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวกับรายการผู้บริโภคได้ที่เพจผู้บริโภคทาง Facebook ได้เลยครับสำหรับครั้งนี้นะครับมาต่อเนื่องกับเรื่องราวของน้ำปลาครับหลังจากที่ตอนที่แล้วทางรายการผู้บริโภคได้นำเสนอเรื่องราวของน้ำปลาคัดเกรดว่าแตกต่างกันอย่างไรแต่ในครั้งนี้เราจะมาพูดถึงน้ำปลาอีกครั้งหนึ่งซึ่งในปัจจุบันนี้น้ำปลาก็มีหลายยี่ห้อมากๆยิ่งเราไปเดินในซุปเปอร์มาร์เก็ตมีไม่ต่ำกว่า10ยี่ห้อแน่นอนและยี่ห้อไหนจะดีกว่ากันเราได้รวบรวมน้ำปลาที่เรียกได้ว่ายอดนิยมมาเปรียบเทียบให้ได้ชมกันซึ่งมียี่ห้อดังนี้น้ำปลาตราปลาหมึก น้ำปลาตราคนแบกกุ้ง น้ำปลาตราหอยหลอด น้ำปลาทิพรส ทั้ง4ยี่ห้อนี้อะไรจะดีกว่ากันถ้าพร้อมแล้วเราไปติดตามกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปดูความแตกต่างนั้นเรามาทำความรู้จักกับน้ำปลากันครับน้ำปลาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นเครื่องปรุงรสลักษณะของเหลวมีรสเค็มใช้ปรุงแต่งกลิ่นรสของอาหารไทยน้ำปลาเป็นผลิตผลที่ได้จากการหมักปลากับเกลือซึ่งเป็นกรรมวิธีการแปรรูปที่เป็นรู้จักกันทั่วไปในเอเชียอาคเนย์โดยเฉพาะประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศที่ผลิตน้ำปลามากที่สุดประเทศหนึ่งน้ำปลาในแต่ละประเทศจะมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปเช่นฟิลิปปินส์เรียกว่าปาติส เวียดนามเรียกว่าน็อกมัมเป็นต้นประเภทของน้ำปลา น้ำปลาสามารถแบ่งออกเป็นประเภทต่างๆตามลักษณะกรรมวิธีการผลิตได้ดังนี้น้ำปลาแท้คือน้ำปลาที่ได้จากการหมักหรือย่อยปลาหรือส่วนของปลาหรือกากของปลาที่เหลือจากการหมักตามกรรมวิธีน้ำปลาผสมคือน้ำปลาแท้หรือน้ำปลาที่ทำจากสัตว์อื่นที่มีสิ่งอื่นที่ไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคเจือปนหรือมีการปรุงแต่งกลิ่นรสหลังจากได้รับความรู้กันไปแล้วเรามาดูกันว่าน้ำปลาทั้ง4ยี่ห้อนี้อะไรจะดีกว่ากัน เรามาเริ่มกันที่ราคาก่อนเลยครับ น้ำปลาทิพรสราคา 27 บาท 50 สตางค์ น้ำปลาตราคนแบกกุ้งราคา 27 บาท น้ำปลาตราหอยหลอดราคา 25 บาท 50 สตางค์ และน้ำปลาตราปลาหมึกราคา 20 บาท ทั้ง 4 ขวดนี้มีปริมาตรสุทธิเท่ากันอยู่ที่ 700 ซีซีครับ ส่วนพลังงานแคลอรี่นะครับ น้ำปลาทิพรสจำนวนบริโภคต่อ 1 ขวดอยู่ที่ 47 ครั้ง และมีพลังงานต่อ 1 หน่วยบริโภคอยู่ที่ 10 กิโลแคลอรี่ น้ำปลาคนแบกกุ้งจำนวนบริโภค 1 ขวดประมาณ 47 ครั้ง และมีพลังงานต่อ 1 หน่วยบริโภคอยู่ที่ 10 กิโลแคลอรี่ น้ำปลาตราปลาหมึกจำนวนบริโภคต่อ 1 ขวดอยู่ที่ประมาณ 46 ครั้ง และมีพลังงานต่อ 1 หน่วยบริโภคอยู่ที่ 10 กิโลแคลอรี่ น้ำปลาตราหอยหลอดจำนวนบริโภคต่อ 1 ขวดอยู่ที่ 47 ครั้ง และมีพลังงานต่อ 1 หน่วยบริโภคอยู่ที่ 10 กิโลแคลอรี่ มากันที่ส่วนประกอบกันบ้างครับ มาดูข้อมูลโภชนาการกันบ้างครับ ข้อมูลโซเดียม น้ำปลาทิพรสมีค่าโซเดียมอยู่ที่ 1,620 มิลลิกรัม ส่วนน้ำปลาตราปลาหมึกมีค่าโซเดียมอยู่ที่ 1,220 มิลลิกรัม ทางน้ำปลาตราหอยหลอดมีค่าโซเดียมอยู่ที่ 1,170 มิลลิกรัม และน้ำปลาตราคนแบกกุ้งมีค่าโซเดียมอยู่ที่ 1,360 มิลลิกรัม ทั้งหมด 4 ผลิตภัณฑ์นี้มีเครื่องหมายฮาลาลซึ่งเป็นเครื่องหมายอาหารหรือสิ่งเจือปนที่ไม่ขัดกับหลักศาสนาอิสลามนั่นเองครับ อีกทั้งยังไม่มีส่วนผสมของผงชูรสด้วยครับ สรุปนะครับหลังจากการเปรียบเทียบกันแล้วทั้ง 4 ยี่ห้อนี้คือน้ำปลาที่มียอดขายดีและเป็นที่รู้จักของผู้บริโภค ซึ่งความแตกต่างกันอยู่ไม่มากนัก เพราะนอกจากฉลากแล้วก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันอีกเลย แต่ทิพรสมีข้อความใช้ปลากระตักเป็นส่วนผสม ซึ่งแตกต่างจากพวกโดยยี่ห้ออื่นๆ โดยใช้ปลาไส้ตัน แต่หารู้ไหมว่าปลากระตักกับปลาไส้ตันมันคือปลาชนิดเดียวกันนั่นเอง ดังนั้นความแตกต่างที่เด่นชัดที่สุดนั่นก็คือส่วนผสมครับ เรามาไล่กันตั้งแต่ชนิดของปลาในส่วนประกอบกันครับ ทิพรสมีส่วนประกอบของปลาไส้ตันอยู่ 35% ตราหอยหลอดมีส่วนผสมของปลากระตักอยู่ที่ 70% ตราคนแบกกุ้งมีส่วนประกอบของปลาไส้ตัน 66% และตราปลาหมึกมีส่วนประกอบของปลาไส้ตัน 70% ครับ มากันที่ส่วนประกอบจากเกลือบ้างนะครับ ทิพรสมีส่วนประกอบของเกลือมากที่สุดถึง 30.5% รองลงมาตราคนแบกกุ้ง 29% ตราหอยหลอด 28% และตราปลาหมึก 27% ครับ สุดท้ายน้ำตาลทรายกันนะครับ คนแบกกุ้งมีส่วนประกอบน้ำตาลทรายมากที่สุดถึง 5% รองลงมาทิพรส 4.5% ตราปลาหมึก 3% และน้อยที่สุดคือตราหอยหลอด 2% ครับ เมื่อพูดถึงน้ำปลาค่าโซเดียมก็สำคัญนะครับ โดยทิพรสมีค่าโซเดียมถึง 1,620 มิลลิกรัม รองลงมาตราคนแบกกุ้ง 1,360 มิลลิกรัม ตราปลาหมึก 1,220 มิลลิกรัม และน้อยที่สุดคือตราหอยหลอด 1,170 มิลลิกรัมครับ และนั่นก็เป็นข้อมูลเปรียบเทียบกันแบบจ่าๆชี้กันเป็นจุดๆเลยนะครับ และสำหรับเรื่องรสชาติผมคงไม่สามารถบอกได้ว่า ยี่ห้อไหนอร่อยกว่ากันนั่นก็เป็นเพราะว่าความชอบของแต่ละคนมันแตกต่างกันออกไปครับ ผมอยากให้ทุกท่านได้ลองกันเอง เพื่อเลือกว่าเราชอบอันไหนมากที่สุดครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ รายการผู้บริโภคตอนนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ พร้อมกับผู้ชมสามารถพูดคุยกันได้ตามที่คอมเมนต์ด้านล่าง หรืออยากให้เราเปรียบเทียบสินค้าอะไรก็สามารถแนะนำกันมาได้เลยนะครับ หรือมุมขวาบนของหน้าจอสามารถโหวตว่าอยากดูการรีวิวอะไรในตอนหน้า ยังไงก็ขอฝากกดติดตามรายการต่างๆ ทางช่อง Gutumdai Channel ด้วย ทางมุมขวาล่างของจอด้วยนะครับผม
ครับดูรายการเราจบแล้วนะครับ
ครับผมอย่าลืมนะครับ กดติดตามเราได้ที่
มุมขวาล่างของจอนะครับ